ครม.คุยเรื่องMent
อะไรนะ
ครม.คุยเรื่องMent
โอเคคำถามแรกนะคะศาลพระภูมิเขาไม่ได้แถมเออเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมนแรกศาลพระภูมิเขาไม่ได้แถมเจ้าที่มาให้ตั้งแต่แรกตอนซื้อหรอคะ
ทำไมอ่ะ
ก็เราต้องไปหาเองไง
เอาเราก็ต้องไปเลือกให้ตรงสเปคเราไงว่าเจ้าที่ที่จะมาอยู่กับเราเนี่ยเขาเหมาะสมกับศาลพระภูมิบ้านเราไหมเออหมายถึงว่าถ้าบางทีบางร้านให้มาด้วยแล้วมันมันไม่ตรงสเปคไงก็ไปเลือกไปเลือกไปช็อปเอาไปช็อปเจ้าที่เอา
อ๋อ ถ้าเกิดว่าร้านไหนขายศาลพระภูมิแล้วแถมเจ้าที่ก็มาเม้นบอกได้
เออใช่ใช่ก็ถือว่ามาฝากงานได้
อืมฝากร้านได้คอมเมนต์ต่อไปจากคุณราฟดังนก
มาฝากร้านได้
อ้าวตัวจริงนี่ ตัวจริงนี่อยู่นี่แล้ว
อีอีลุงรัง
ผมโทรไปแจ้งความว่าเจอรถพลิกคว่ำตำรวจก็ถามอยู่นั่นแหละว่ารถอะไรผมก็บอกว่ารถพลิกรถพลิก
เออ
อ๋อรถพลิกคว่ำอ๋อรอเรือตำรวจหูไม่ดีอะเด็รถพลิกคว่ำรถพลิกคว่ำ
ก็คือรถหมูนั่นเอง <laughs>
โอ้ยไอเรื่องพลิกกับพลิกยังไม่เคลียร์มึงไปเอาภาษาอังกฤษมารวมอีกแล้วและไอ้แป้งมันยิ่งเก่งๆอยู่เรื่องภาษา
ยังไม่ไปถึงไหนเลยเนี่ยยังไม่คิดอะไรเลยด้วยซ้ำ
อ๋ออ๋อนั่นเบอร์เลยเหรอ
อ๋อช่วงนี้
เออ
ปล่อยเบอร์
ถือว่าสายตาว่างเปล่ามากแล้วตะกี้
อนุบาลสามก็สอนกันแล้วนะ
ก็ไม่รู้ว่าจะมาเล่นพีกันนี้ไง
อ๋อ
ไม่เขาไม่รู้จักพริกเขารู้จักกับพ่อ
อ๋อเนื้อมู
อ๋อ
อ่าพ่อง
ไปไปต่อต่อเลย
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณ บี เอฟ เอฟ ทำไมตัดเล็บแล้วต้องเอามาดมด้วยครับ
ไม่ได้เป็นทุกคน
เอา
น่าจะเป็นที่เราสกปรก
อ๋อ
เออตัดเล็บแล้วมาดมทำไมอ่ะเออน่าเกลียดทุเรศจริงๆเลย
ดมเล็บเหอะถ้าจะดมขนาดเนี้ย
ฮะ
ขอดมเล็บ
ทุเรศมากโอ้ยพวกนี้คนพวกนี้
เออ
ไปไปต่อเลยก่อนที่เขาเขาเหมือนเขาเริ่มสนุกแล้วนะ
เออเออคอมเมนต์ต่อไป
อ่าสดชื่น
โอ้โห
แม่หนูชอบหายตัวไปเวลาต่อแถวจ่ายเงินค่ะเคยบอกหลายรอบแล้วแต่ก็ยังหายไปอยู่ดีมันกดดันมากจะถึงคิวอยู่แล้ว
อ๋อดูดิว่าชื่อคนถามชื่อป่าต๊อปป่ะ
<laughs> เอาอีกแล้ว
นิสัยเหมือนแม่ฉันเลยอะเวลาพอซื้อของเข้าเข็นซุปเปอร์เข้าไอช่องแคชเชียร์รู้อีกทีคือไปยืนชมนกชมไม้ข้างนอกแบบเหมือนไม่ได้มาด้วยกันอะกินข้าวเสร็จก็ลุกไวจริงเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะกลับมาอีกทีคือแบบไปยืนรอหน้าร้านแล้วเรียบร้อยเช็คบิล
แล้วเราควรแก้ปัญหานี้ยังไงดี
แก้ปัญหาง่ายที่สุดคือจ่ายไปเถอะเพราะไม่งั้นยากเออเดี๋ยวไปมีเรื่องกับเจ้าของร้านอีก
แล้ว
โอเคคอมเมนต์ต่อไปจากคุณโซพีย่าผมบอกว่าเจองูเขียวแสดงว่างูตัวนั้นสีน้ำเงินใช่หรือเปล่า
โอ้โห
เอาเหมือนเหมือนย่าเราไงป่ะต๊อบย่าเราเรียกกระมังสีฟ้าว่ากระมังเขียวเออคนแก่เขาไม่มีสีเขียวเอ้ยไม่ใช่ไม่มีสีเขียวไม่มีสีน้ำเงินเออเขาจะเรียกสีฟ้าสีน้ำเงินเป็นสีเขียวหมดเลยอย่างงูเงี้ยก็งูน้ำเงินหางไหม ถ้าเป็นคนแก่เจอนะแต่ถ้าเป็นเราเจอเจองูเขียว
อันนี้เราเคยเอาพอรอไปแล้วนี่
เอาพอรอไปแล้ว
ใช่ใช่เออเอาเราไปแล้ว
อยู่
ตอนอายุยี่สิบหกมันรู้ได้ไงว่าคนแก่เขาพูดอย่างนี้วะ
ไอ้แป้งเตรียมมาให้
อ๋อ
ทำงานดีมากแป้งสุดยอด
ถ้าพอดูจะขโมยบัตรประชาชนออกมาเปิดเผย
ขึ้นมาซะงั้นเชียว
โอเค คอมเมนต์ต่อไปจากคุณศิวนาถนะคะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ทำไมชี้สูเป็นหมาล่ะ
อ้าว อ้าว
ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ชี้สู่เป็นหมา
เออ เฉย
นี่ยังไม่นับชี้วาว่านะ
เออ
มีอีกพันหนึ่ง
นี่ก็หมาเหมือนกัน
เออแล้วก็ไอ้วัวที่บ้านนั่นก็หมาพันชี้เหมือนกัน
ชี้อะไร
ชี้หาย โอ้โหซนชี้หายเลย
อ่ะ คอมเมนต์ต่อไป บ้านตรงข้ามเขียนป้ายว่ารับซ่อมเบาะ เขาถามใคร ถามผมเหรอ
รับจอมบอ
รับซ่อมเบาะ
ไอ้นี่ต่อยอดมาจากตำรวจตรวจใช่ไหมตำรวจที่ตั้งด่านคนใต้บอ
อ่า คนตายบอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเขารับซ่อมเบาะที่มึงนั่งไม่ใช่เขาไม่บอแม่นคนอีสานเด้โอ้ยบาคุคี
เอาอีกแล้ว
อย่าออกจากบ้านเลยงั้น คอมเมนต์ต่อไปจากคุณวิว ไปซื้อยำแล้วบอกแม่ค้าว่าเอายำรวมมิตรไม่หมูนะครับแม่ค้าก็ตอบกลับมาว่าใช่
อ่า
มันยากนะ การทำยำน่ะ ผมนี่งงเลย
ตัวแม่ค้าเบียวใส่เชียว
ยำรวมมิตรไม่หมูอ๋อแม่ค้าบอกใช่มันทำยากเงี้ยเหรอ
เออไม่ง่าย
ไปซื้อร้านอื่นที่เขาโปรกว่านี้ไอ้นี่น่าจะเพิ่งเปิดร้านดูทรงแล้ว
ทำยำยังลำบากอย่าเปิดร้านอะไรเลย
คนจีน ยำรวมมิตรไม่หมู
สรุปก็ไม่ได้น่าจะได้กินหรอกวันนั้นอ่ะอืม
เออ
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณสุชาติ ทำไมผู้ใหญ่บ้านต้องเปิดเพลงทุกเช้าด้วยครับ พูดเลยไม่ได้หรอ
บิวก่อนบิวก่อนเหมือนแบบเป็นอารัมภบทว่ากูกำลังจะพูดแล้วนะตั้งใจฟังก่อนไม่งั้นถ้าเกิดพูดเลยบางทีคนไม่ได้จับใจความช่วงแรก
ไม่ทันได้เตรียมใจ
เสียงตามสายไงก็นั่นก็ถือว่าอดทนฟังไปก็แล้วกันแต่ดีกว่าผู้ใหญ่บ้านร้องเพลงให้ฟังนะทรมานกว่าเดิมนะ
เออดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้วที่เขาเปิด
เออเขาเปิดให้ฟังดีแล้วถ้าเสียงดีแบบเจ๊ก็ว่าไปอย่างไงแต่ก็เสียงอาจจะไม่ดีก็ได้
อ่ะเจ๊ลอง
ฮะ
ลองสักเพลง
ข้อต่อไปเลย
<laughs> โอ้โหผมไม่ไม่รับฟังด้วย
โอ้โห
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณอภิศักดิ์ กินมาม่าหนึ่งห่อไม่อิ่ม แต่กินสองห่อก็กินไม่หมด จะแก้ปัญหานี้ยังไงดี
ลำบาก
และไอ้ไอ้มาม่าเนี่ยนะไอ้ห่อบิ๊กอ่ะก็ไม่อร่อยเหมือนเครื่องปรุงมันไม่ถึงอ่ะวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือซื้อก๋วยเตี๋ยวกินดีกว่า
อ๋อ
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออหนีไปกินก๋วยเตี๋ยวหรือผัดกะเพราอะไรอย่างงี้ก็ได้
เปลี่ยนประเภทเลย
เออหรือไม่ก็ยำรวมมิตรไม่หมูก็ได้
อ่าโอ้ทำยากอีก
เออ มันไม่ง่ายนะการทำยำ
ต้องขยี้ชอบมาก
อ่า คอมเมนต์ต่อไปจากคุณภูมิเพชร เจ๊ครับ ตอนเด็กๆเห็นโค้กเป็นเครื่องดื่ม โตมาทำไมถึงกลายเป็นมิกเซอร์ล่ะ
ไม่เคยเห็นโค้กเป็นมิกเซอร์อยู่แล้วเพราะเจ๊เพียวตลอด
อ๋อ
นี่
เหล้าผสมกับแก้วแค่นั้นพอเลย
แต่แม่เจ๊ดูนะ อี พี เนี้ย
เออเคยมีครั้งหนึ่งแล้วกินเงี้ยแม่ขอ
ขอว่าอย่ากินอีกเลยนะลูก
ขอกินด้วย
เอาตอนจบก็นั่งกอดคอกันร้องเพลง
ใช่
ปฏิเสธไม่ได้ก็เข้าร่วมซะเลย
ถูกต้องปรับตัวสิเออเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องปรับตัว
คอมเมนต์ต่อไปจากคุณสถาพร ผมกับเพื่อนเถียงกันว่าเมียใครสวยกว่าผมก็บอกว่าเมียมันสวยกว่า
อืม
ทำไมมันถึงไม่พอใจล่ะ
อ๋อไม่ได้เถียงกันว่าเมียตัวเองสวยกว่า
อ๋อต่างฝ่ายต่างเถียงว่าเมียมึงสวยกว่า
เออ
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 ตอนได้กันนี่คือเมามากใช่ไหมหรือยังไงเออเมียเราเราก็ต้องสวยสิเออเขาเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในชีวิตเรานะแล้วก็เมียก็บอกเขาไปรักเขาเยอะๆอืม นั่นแหละ
แค่เนี้ยเหรอ
แค่นี้ก็แนะนำเรื่องดีๆให้ไง
อ๋อ
เออบางทีมีสาระบ้างสร้างเขาเลยพื้นฐานครอบครัวที่ดี
โอ้ยเม้นต่อไปไหม
<laughs>
มันมีแต่คนไม่เชื่อถือกูเลยวะเนี่ย
นะคะจากคุณ เมนสุดท้ายนะคะจากคุณปราชหนึ่งหกหนึ่งผมไปซื้อที่นอนตอนจะกลับพนักงานพูดว่าหลับให้สบายนะคะคือเขาอวยพรใช่ไหม
ปรากฏว่าออกจากร้านที่นอนรถชนตายอยู่ข้างหน้า
<chuckles> ตรงนั้นเลย
ไม่ใช่เขาก็อวยพรก็เขาขายที่นอนไงทอเต็มผืนหลับเต็มตื่นอะไรที่เขามีคอสโลแกนอ่ะก็หลับให้สบายมีความสุขกับที่นอนนี้ไม่หมายถึงว่าออกไปแล้วก็เออรดน้ำ
อ่า อ่า
มือกันเลยแบบหลับให้สบายนะไม่ต้องเป็นห่วงอะไรมือปิดตาให้เรายังไม่ได้ตายนั่นแหละ
ไม่แต่ดูดีๆนะว่าซื้อถูกร้านใช่ไหมว่าเป็นร้านที่นอนนะไม่ใช่ร้านรับทำ
<laughs> ใช่
เออ
ลงศพนะ
ชื่อที่นอนชื่อร้านอะไรสุริยาหีบศพเปล่า
เออ
เช็คดีๆนะ
ถ้าเกิดอย่างนั้นแล้วเขาพูดอย่างนี้ก็เออ
<laughs> ออกออกจากร้านนะจ๊ะนะเออดูให้ดีดูให้ดี
คิดก่อน เออ
เป็นฟูกลายเทพนม
<chuckles> ฟูกบ้านอะไรติดแอร์ด้วย
พวกที่ผลิตมาจากโรงจำปา
เออ
<chuckles>
เออ
อ่าหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอเคหมดแล้วเช่นกันรถบนถนนนะฮะก็ฝากไปด้วยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เออ
Subscribe กันไปกับครม.คุยเรื่อง Ment ตอนนี้เรื่อง Ment ไม่ห่วงละห่วงเรื่อง location และต่อไปเร็วๆนี้ในห้องน้ำติดตามให้ดีมีแน่นอนมีเสียงมีกลิ่นด้วยรอชมมาแล้วกันส่วนวันนี้
นี่จะหมดแล้ว หมดแล้ว
ไปเว้ย
เดินเอามือมาปิดกล้องหน่อย โอ้ย
นี่ ฮะ
ไม่ใช่ ปิดแบบยูทูบเบอร์อะ
โอ้
อ๋อ
อ๋อต้องปิดตรงนี้ปิดสวิตช์แม่งเลย
<laughs> อ๋อนี่ไงปิดติดนี่ไงอ่าโอเคโอเคโอเค
เออ
เจ๊ไปซะไป
<chuckles>